สวัสดีค่ะเพื่อนพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ป้าควรสิได้มาเฮ็ดคลิปขอบคุณ FC ทางพระคนชัยเนาะค่ะเนาะ เพิ่นได้ส่งเสื้อ สนับสนุนคนดีมาให้เนาะค่ะพี่น้อง เพิ่น ไออยู่ เพิ่นก็อยู่กรุงเทพแหล้วเนาะค่ะเนาะแต่ว่า บ้านเกิดเพิ่นอยู่พระโคนชัยเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ FC คุณปุ ปุปุยติเนาะค่ะเนาะคันเอ้ยชื่อบ่ถูกก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะเนาะป้าก็ อันนี้แน่เนาะค่ะเนาะ แฮง ผู้เฒ่าเนาะค่ะเนาะบอกหลงๆลืมๆก็ขอบพระคุณมากมายเนาะค่ะเนาะที่มีน้ำใจ กับครอบครัวป้าควรคนรักเกษตรเนาะค่ะเนาะป้าควรก็ขอขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะคุณปู่ ที่เพิ่นได้ ส่งเสื้อมาให้เนาะค่ะเนาะหาโต้เนาะค่ะเนาะ ให้พ่อบ้านตัวหนึ่งแล้วก็ให้ป้าตัวหนึ่งแล้วก็ให้ลูกสาว รวมทั้งหมดเป็นหาโต้เนาะค่ะเนาะแต่คนน้อยเขาไปเรียนหนังสืออยู่เขาบ่ได้อยู่บ้านเนาะค่ะเนาะ พ่อบ้านก็บ่อยู่ป้าก็เลยพาลูกสาว ทำเป็นคลิปขอบคุณคุณปู่เนาะค่ะเนาะก็ขอบพระคุณมากมายที่ มีน้ำใจเนาะค่ะเนาะกับครอบครัวป้าควรคนรักเกษตรเนาะค่ะเนาะป้าควรก็ขอขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะ FC เพิ่นใจดีเนาะค่ะเนาะ เพิ่นได้มอบเสื้อให้กับครอบครัวป้าควรเนาะค่ะเนาะได้ส่งมาให้หาโต้เนาะค่ะเนาะ ป้าควรก็เลยเฮ็ดเป็นคลิปขอบคุณ คุณปู่เนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะขอบคุณเพิ่นมีน้ำใจเนาะค่ะเนาะเพิ่นสนับสนุนคนดี ของเพิ่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ หลายอย่างเนาะค่ะเนาะเพิ่นเฮ็ดของเพิ่น เพิ่นก็ได้ ฝากมาให้แต่หลายมื้อแล้วล่ะป้าควรยังบ่ทันมีเวลาว่างค่าแต่ แล่นนำ เฮ็ดนำส้มปลาอยู่เนาะค่ะพี่น้องหาคลิป มื้อนี้ว่างบ่ได้ไปไสก็เลยได้ทำออกมาเป็นคลิป ขอบคุณคุณปู่เพิ่นเนาะค่ะเนาะ ก็ขอขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะที่มี เมตตา ฝาก เสื้อมาให้เนาะค่ะเนาะ กับครอบครัวป้าควรคนรักเกษตรเนาะค่ะเนาะ FC ทางพระโคนชัยเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ ตอนแรกเพิ่นก็ เบิ่งคลิปแล้วเพิ่นเห็นมันแซงเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ได้สั่งมันแซง ออเดอร์กับป้าควรไปยี่สิบโลเนาะค่ะเนาะเพิ่นสิไปเฮ็ดให้มันแซงของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ คุณปู่เพิ่นเฮ็ดให้มันแซงอยู่ พระโคนชัยเนาะค่ะเนาะก็อยู่ไกลๆกันกับป้าควรเนาะค่ะเนาะป้าควรก็อยู่อำเภอรัตนะเพิ่นก็อยู่อำเภอพระโคนชัย ก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะเนาะทำออกมาเพื่อขอบคุณ FC เนาะค่ะเนาะผู้ใจดีที่ได้ นำของฝากมาฝากมาตอนกับป้าควรคนรักเกษตรกับครอบครัวป้าควรเนาะค่ะเนาะป้าควรก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ป้าควรก็ขอจบไปเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะขอบพระคุณคุณปู่แล้วก็ขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชม คลิปป้าควรคนรักเกษตรเนาะค่ะเนาะก็ขอบพระคุณ มากมายขอบคุณและสวัสดีค่ะ